สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับชาวนาคนหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแทบจะปรับตัวกันไม่ถูกเลยนะคะ หลังจากที่ยังไม่ค่อยจะฟื้นนะคะ จากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ที่นาต้องเสียหายอย่างมาก มาถึงวันนี้กำลังเจอปัญหาภัยแล้งค่ะ ไม่มีน้ำทำนา ส่งเสียงสะท้อนไปถึงเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ถึงปัญหาการจัดการน้ำโดยรวม โดยเฉพาะสำหรับชาวนาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
แม้ที่นาอยู่ในเขตชลประทาน แต่ทิติวัฒน์กลีบมาลัย ชาวนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากคลองลงสู่คลองเป็นทอดๆไม่น้อยกว่า3ช่วง เพราะน้ำในคลองที่อยู่ติดกับที่นาแห้งขอดลงจนเห็นได้ชัด การสูบน้ำต่อกันหลายๆทอดทำให้เสียเวลาเพิ่มขึ้นเพราะระยะทางห่างกันถึง10 กิโลเมตร และยังต้องเสียค่าน้ำมันเครื่องสูบน้ำเพิ่มขึ้นอีกกว่า 2-3 เท่าตัว ก่อนหน้านี้เพียง 20 วันนาผืนนี้ยังมีน้ำอยู่เต็มพื้นที่จนชาวนาต้องช่วยกันวิทย์ออกเป็นระยะเนื่องจากอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวแต่เมื่อเข้าสู่การทำนารอบใหม่ระดับน้ำกลับแห้งลงจนชาวนาต้องวิทน้ำเข้าพื้นที่อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งชาวนาเชื่อว่าหากสถานการณ์อย่างเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกไม่น่าเกิน 15 วันเมล็ดที่หว่านไว้ก็อาจจะตายทั้งหมดค่ะ หากสำรวจที่ประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดในเส้นทางน้ำเดียวกันพบว่าระดับน้ำลดลงเกือบ1 เมตรส่งผลตรงกับแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ทำการเกษตร แม้ยังพอมีน้ำให้สูบเข้าที่นาแต่ช่วงเวลาหลังการหว่านต้นข้าวต้องการน้ำปริมาณที่เพียงพอทิติวัฒน์จึงยังไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำใช้พอให้ข้าวรอบนี้อยู่รอดถึงการเก็บเกี่ยวหรือไม่
ประมาณที่10น้ำเยอะเยอะมากเลยต้องวิทย์ออกกัน พอช่วงนั้นเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนี่ยช่วงประมาณ20วันเนี่ย พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จชาวนาต้องการน้ำ พอมาต้องการน้ำปรากฏว่าน้ำแห้งคลองเลย
ตอนที่เราไปดูนั่นคือแห้งแล้ว
แห้งแล้วครับประมาณ20วันเนี่ยชลประทานไม่รู้ว่าเขาจัดสรรยังไง อีตอนชาวนาต้องการน้ำ ไม่มีน้ำให้แต่เวลาชาวนาต้องการน้ำไม่ต้องการน้ำ น้ำเยอะเลยครับเต็มทุกคลองทุกซอยเต็มหมดตอนนี้ ตามคลองเล็กคลองน้อยเนี่ยน้ำจะไม่เข้าเลยก็ต้องให้ชาวนาต้องไปอาศัยเอาเครื่องไปตั้งดูดทอยกันเป็นทอดๆมาบางคน3ทอด4ทอดกว่าจะขึ้นนา อย่างผมเนี่ยก็บางนาพื้นที่ยังบางนาก็2ทอดบางนาผมก็ต้อง3ทอดกว่าจะถึงนา ครับทำให้ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มสูงขึ้นไป จากปกติเราใช้10ลิตรต่อ10ไร่เนี่ย วิทย์วันเดียวเต็ม มาตอนนี้ต้องใช้ถึง30ลิตรต่อ10ไร่
ไม่น่าเชื่อว่าในพื้นที่เดียวกันห่างกันไม่ถึง3 เดือนเกษตรกรที่นี่เคยต้องเผชิญสถานการณ์ตรงกันข้าม เพราะยังหลงเหลือร่องรอยน้ำท่วมสูงเกือบ2 เมตรให้เห็น
น้ำท่วมเพิ่งจะแห้งไปประมาณปลายเอากลางๆมกราแล้วกัน นะครับมกรามีนาเมษาประมาณ3 เดือนเอง ประมาณ3 เดือนมาภัยแล้งอีกแล้วน้ำแห้งอีกแล้ว ก็ยังแปลกใจเหมือนกันอยากจะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยากจะฝากเลยดีกว่าฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วย ไป ดูแลชลประทานหน่อยสิ ว่าการจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรเนี่ย มันเป็นเพราะเหตุอะไรถึงได้แห้งแบบนี้นะครับเมื่อ10 วัน 20 วันที่แล้วน้ำเต็มคลองปริบ หรือ เห็นจังหวัดอื่นเขาประกาศภัยแล้ง อยากได้ภัยแล้งเขาบ้าง ไม่ได้ดูผลประโยชน์ของชาวนา หรือประชาชนจริงๆหรือเปล่า
ผ่านพ้นน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตมาไม่นานและหวังว่าจะได้ฟื้นคืนทุนด้วยการทำนารอบใหม่แต่ชาวนาในอำเภอเสนากลับเจอภัยแล้งที่มาเร็วกว่าทุกปีจนแทบไม่มีน้ำปลูกข้าว หลายคนยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบีบคั้นให้พวกเขาประกอบอาชีพยากขึ้นกว่าในอดีตจึงได้แต่ฝากความหวังไว้ที่ผู้เกี่ยวข้องกับระบบจัดการน้ำวางแผนการจัดการโดยคำนึงถึงความต้องการน้ำของเกษตรกรให้ถูกเวลาและใช้น้ำสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงวรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยาไทย PBS รายงาน